โอเคนะครับผมกับสวัสดีเบนรักแฟนเพจนะครับรายงานผลฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 13 มกราคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 14 มกราคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับว่า มี คู่ไหนผลเป็นยังไงกันบ้างลีกไหนผลเป็นยังไงกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพจYouTube นะครับรายงานผลบอลรอบโลกด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลนะครับอุ่นเครื่องกันก่อนเลยครับ เอสเคลินครับเสมอกันทางด้านของ จูเนียร์ทูไป4-4ครับอัลลัวพ่ายกับทางด้านบาเซลไป0-5การ์ดฮอสเปอร์ชูลิกครับคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ ผลโคปาอิตาเลียนะครับ ฟิออเรนติน่าครับพ่ายกับทางด้านอินเตอร์มิลานไป1-2นาโปลีครับเอาชนะทางด้านของเอโปลีไป3-2ยูเวนตุสครับเสมอกับเจนัวนะครับ90 นาทีไป 2-2 ต่อเวลาพิเศษครับยูเวนตุสนะครับเอาชนะไป3-2ผลฟุตบอลลีกา 1 โรมาเนียนะครับอินเซียทาโกวิเต้ครับเสมอทางด้านของโปลิเทคนิก้าอาร์ซีครับไป 1-1 เฮอร์เมนสตัดครับพ่ายกับทางด้านดินาโมบูคาเรสต์ไป0-2ผลฟุตบอลนะครับเอเรดิวิซี่ ฮอลแลนด์นะครับ PSV ไอโอเฟนครับพ่ายกับเอแซดอักมาไป1-3ฟอร์ตูนซิสตัดนะครับพ่ายกับทางด้านของสปาร์ตารอตเตอร์ดัมไป0-1เดนฮาร์กครับพ่ายกับทางด้านวีวีเฟลโลไป1-4เฟเยนูร์ดครับเอาชนะทางด้านของสโลนะครับสโวนะครับไป1-0ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไบรตันไป1-0สเปอร์ครับเสมอกับฟูลแลมไป1-1ผลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเมื่อคืนมีแข่ง1คู่ครับคู่ระหว่างแบรนท์ฟอร์ดกับบริสตอลครับคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ ผลฟุตบอลนะครับเทรดรอบนะครับผมทันสเมียเอาชนะทางด้านเลสเตอร์ U21 นะครับไป4-2ผลฟุตบอลเดเบโบคานะครับโฮสเตนเคิลเสมอกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกในการต่อเวลานะครับ ไป2-2นะครับต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษนะครับซึ่งทางด้านของโฮเทนสเคิลครับยิงได้แม่นกว่าเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไป7-6นะครับทำให้บาเยิร์นมิวนิกตกรอบนะครับฟุตบอลเดเบโบคานะครับ ผลฟุตบอลลีกทูอังกฤษนะครับโอแฮมนะครับพ่ายกับทางด้านของเมนฟิลด์ไป2-3ผลฟุตบอลโกปาสเปนนะครับเรอัลโซซิดัดเสมอกับบาร์เซโลนาไป1-1นะครับต้องกลับไปแข่งในบ้านของบาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลฟุตบอลเฟรนช์คัพนะครับคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนประจำวันที่ 14 มกราคมนะครับก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับโดยคู่แรกแข่งเวลา 6 โมงเย็นครับชอนเดอร์ยีเคครับจะพบกับทางด้านของโอเดนเซ่ครับแล้วก็คู่ 2 ทุ่มครับฮอนเซนนะครับจะพบกับทางด้านของสคิลครับ แล้วก็โปรแกรมลีกา 1 โรมาเนียนะครับคู่แรกแข่งเวลา 4 ทุ่มครับโบโตซานิครับจะพบกับทางด้านของแอนเจนนะครับ เวลา 4 ทุ่มและคู่ดึกตี 1ครับครูครับจะพบกับทางด้านของ อะเคเดมิค่านะครับผมต้องขอประทานอภัยนะครับที่ถ้าอ่านผิดอ่านถูกอย่างไรนะครับเจอกันเวลาตี 1นะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมนะครับโคปา อิตาเลียครับคู่แรกแข่งเวลา 5 ทุ่มครึ่งซัสโซโลจะพบกับสเปอร์นะครับแล้วก็คู่ดึกตี 35 อตาลันตาครับ จะพบกับกายาลี่นะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลนะครับ เอเรดิวิซีของฮอลแลนด์นะครับคู่แรกแข่งเวลาเที่ยงคืน 45ฮีเลวีนครับจะพบกับทางด้านของวันไวนะครับแล้วก็คู่ตี 2ครับทเวนเต้จะพบกับอาแจกครับคู่ตี 3ครับวิลเลมทเวครับจะพบกับทางด้านของโกนิงเก้นนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมนะครับซูเปอร์โกปาสเปนนะครับมีอยู่1คู่ครับเวลาตี 2ครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับจะพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีก1คู่ครับแข่งเวลาตี 3อาร์เซนอลครับพบกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนั่นเองนะครับ <coughs> โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 13 มกราคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 14 มกราคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าวันนี้ผมมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่ง YouTube ของเราด้วยนะครับช่องรายงานผลบอลรอบโลกนะครับ นะฮะฝากกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ